สวัสดีครับพ่อป้ามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีของใหม่มาแล้ว
เย
โอโตริตัวให้ม่โอโตริตัวใหม่นี่
นี
่
โอโตริออกของใหม่แล้วนะคะ
ครับของคราวที่แล้วยังไม่ครบเลยครับ
<laughs> ไม่ได้ตามเลยครับ
ครับ
รอบนี้ออกเป็นของแถมอะไรอะ
ออกเป็นสมุดจิ๋วโปเกมอน
เย่เย
60 แบบ
่
ตอนนี้60 แบบ60 เล่มดี60 เล่มแล้วกัน
60เล่ม60แบบเหมือนกันแหละ
เหมือนกันเนาะเหมือนกันก็เหมือนกันแต่ว่าจะว่าไปเนี่ยถ้าเกิดสมุดจิ๋วเนี่ยไม่เห็นนานมากนะ
เออ เพราะมัน
ครั้งสุดท้ายที่เราซื้อก็อุ้ย10
นานมากครั้ง
กว่าปีแล้ว
โดเรมอนไหม
ครั้งสุดท้ายเนี่ย
หรือดราก้อนบอล
โดเรมอนมั้งโดเรมอนชุดหลัง
ไม่แน่ใจ
โดเรมอนน่าจะเป็นโดเรมอนชุด3อ่ะ
นะ หรอ
เพราะตอนนั้นมันจะมีเหมือนโดเรมอนเป็นฉากก่อนไหมแล้วก็เหมือนมีธงชาติอะไรเงี้ยจำไม่ได้เยอะ
โอ้จะไม่ได้อ่ะ
มันนานไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ามันเยอะมันนาน
มีอยู่ช่วงนึงเอ้ยเอ้ยแต่ว่าเหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่าจะออกสมุดจิ๋ว
อะไร
เมื่อเร็วๆนี้ปะมีเมื่อเร็วๆนี้ไหม
ออกอะไร ไม่รู้ดิแต่เราคงไม่ได้ซื้อถ้ามีอ่ะ
เออเราจำไม่ได้เหมือนกันนะเหมือนจะมีนะแต่จำไม่ได้
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อแน่ๆถ้าเกิดมีเราก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราซื้อก็10
เออแต่เราไม่ได้ซื้อไง
กว่าปีแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เก่าแก่นู่นเลย
เอาที่นับเท่าที่เราซื้อแล้วกันเนาะ
ใช่
อือหือ
แล้วก็จำไม่ได้นี่เขาออก60 แบบพอดีว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ยแต่ว่ามาดูสักหน่อยดีกว่า
นะ
น่ะมันคิดถึงกัน
เรามาดูก่อนว่ามันเก็บ
โอเคไหม
ซ้ำมากซ้ำน้อยแค่ไหน
ใช่นี่
ถ้าซ้ำน้อยก็เอ้ยถ้าซ้ำน้อยเราก็จะจัดกล่องต่อไป
เรียบร้อย ก็เก็บได้ ใช่ถ้าซ้ำเยอะก็เอาไว้ก่อน
ใช่
นี่ แกะมาแล้วขนมเหมือนเดิม
อืม
สำหรับแฟนๆโอโตริอ่ะนี่เลย
มี เหมือนเดิมเลย ว่า
โอ้สมุดเท่าเดิมเขาใส่ซองมายาวดูอุ้ยสมุดยาวอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วก็เลยแอบจับดู
ซองนี้ไม่สามารถส่องได้นะคะแต่ก่อนยังส่องได้นะ
โอ้โห ทึบมากผมบอก เดี๋ยวดูสิ ทึบมากๆโอ้โห
ไม่สามารถทำการส่องใดๆได้เลย
ใช่ทำการส่องไม่ได้เลยเนี่ยแล้วแกะออกมาให้ดูแบบสมมุติถ้าแกะออกมาแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
แกะออกมาแล้วก็ส่องยากมากเพราะว่าซองมันเป็นสีทึบ โอ้
นี่นะคะทึบอย่างนี้กันเลย
นี่ทึบอย่างนี้เลย
อือหือ
นี่คิดดูสีเขาแน่นขนาดอย่างนี้เลย
อือหือ
นี่ดึงสกอตเทป อ๋อถ้าเกิดใครไม่อยากแกะซองก็ทำแบบนี้
บ้ามันก็ต้องแกะสกอตเทปออกมาไหมมันยากเย็นขนาดนั้นอย่าเลย
ไม่เอาสกอตเทปมาแปะแปะนั่นแล้วก็ดึงให้สีมันออกไง เนี่ย พอสีออกมาปุ๊บเราก็จะแบบว่า
อ๋อ
เอ๊ะเห็นเลขอยู่เห็นเลขอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เห็นปะ
เห็นรูปเป็นเงาอยู่ แต่ก็
อ๋อ
ถ้ามีก็จะรู้อยู่
มันจะชัวร์ไหมล่ะ
ชัวร์
อันนี้ในกรณีที่อยากเก็บแต่ว่าไม่อยากแกะซองให้สมุดมันเสีย
มีอยากแกะซองให้มันนั่นอยู่เลย
อือหือ
นี่ไง
มันเห็นไหมอะ
จะดึง ก็เห็นอยู่นะเนี่ยนะพอดึงเทปออกเนี่ยสีจะติดตัวเนี้ย
อ๋อเออเออเออเห็นอยู่นี่ไง อือหือ
นี่แน่ได้ที่มันติดอย่างนี้เลย
สีมันจะติดมาอย่างนี้นะ
นี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองแกะห่อใหม่ก็ได้
อืม
นี่ไง ติดเทปมาอย่างนี้เปล่าสีมันทึบ นี่เราก็ชากออกเลย
อือหือ
ชึบแหม
น่า
อยู่ในซองแล้ว
แล้วมันจะมองเห็นไอ้นี่ไหมเบอร์
นี่ไงเบอร์ 42นี่ไงเราก็เลื่อนไปตรงที่มันเห็นนี่
เออนะ
เฮ้ยเนี่ยเบอร์42เห็นเปล่า
สำหรับคนที่ไม่อยากอะไรนะ
ไม่อยากเอาเขาเรียกไม่อยากเอาออกจากซองให้อยู่ในซองเดิมๆอะไรเงี้ย
อันนี้เราได้เบอร์อะไรเนี่ยอันแรก
โอ้อันแรก
แกะเถอะเราแกะเถอะ
เดี๋ยวเราก็แกะ
<laughs> ขี้เกียจเลย
เราขี้เกียจเลงแกะแล้วด้วย
เออ
แกะเลยดีกว่านะ
เออแกะเลย
จะได้เห็นด้วยว่ากระดาษเป็นแบบไหนอะไรยังไงสมุดนี่
อันนี้เราได้เบอร์อะไรคะ
เบอร์42ไงเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะ
เออ
สีส้มๆอ๋ออันนี้เป็นโปเกมอนเจอร์นี่เราไม่เคยดูเขาเลยไม่ค่อยรู้
เออไม่เคยดูจริงอะไรจริง
น่าจะเป็นตอนใหม่ล่าสุดมั้งเจอร์นี่
หรอ
ก็ไม่เคยได้ยินเนี่ย
นี่ค่ะ 42ดูข้างหลังหน่อยครับ
นี่เรา
ข้างหลังก็จะเป็นงี้มีรูปมีชื่อ
มีรูปมีชื่อเหรอ
คาจิอะไรนะอ้าวหันไป
อ๋อคาจิระกาเมะ
อือหือ
เอ๊ะเหมือนเมื่อก่อนมันไม่มีตัวนี้นี่เนาะ
ด้านในอ่ะ
ด้านในก็จะเป็นรูปของตัวละครเลยคาจิระกาเมะเนี่ย
อือหือ อ๋อเป็นรูปเดียวกับปกกันแหละ
ใช่รูปเดียวกับปกเลย
อือหือ
นี่เล่มบางๆไม่หนามากโอเคน่ารักน่ารัก
น่ารักอยู่นะ
ใช่คาจิเมะเมื่อก่อนไอ้ มันเป็นอะไรนะ มันมีนี่มันหรือว่าร่างใหม่ก็ไม่รู้สึกมันร่างใหญ่ๆโตขึ้น
อันนี้เป็นโปเกมอนรุ่นใหม่ๆไหม
ใช่อาจจะอัปเดตใหม่มาเพราะมันเป็นเจอร์นี่นี่ตัวเบอร์22นี่ตัวนี้ จิเมเลียนไม่เคยรู้จักเหมือนกัน
นี
สี่ม่วงเว้ยแต่สีสวยดี
ใช่สีสวยนะ
แต่เดี๋ยวเราแกะดูเลยดีกว่า
ข้างหลังก็เป็นรูปโอ้โหพัดลมพัด
โอ้ยพัดลมฟิวพัดลมฟิว
ปลิว นี่จิเมเลียนเบอร์ 22 42อ่ะได้2เบอร์แล้วไม่ซ้ำ
22 ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่เป็นไรโอ้โหแต่แบบ
อันนี้มันมาเป็นสมุดทั้ง เซตเลยใช่ไหม 12เล่ม
ใช่ ถูกน่าจะ12แล้วมันคงไม่มี อย่างอื่นเพิ่มอ่ะปกติอะไรนะโอโตริเขาชอบมีที่ดีดไอตัวดีดนี่เขาออกไปเหรียญเหล็กแล้ว
<laughs> เราจะมีตัวดีด ที่ดีด อ่ะฮะ
แต่อันนี้ออกไปสมุดจนที่ดีดมาทำไม
อันเป็นดินสอมาแทนไหม
อาทวีดินสอมีที่ดีดมาแต่เคืองตายไง นี่อะไรเนี่ยฟ็อกซ์ไลท์เบอร์31 นี่
โอ้ยไม่เคยรู้จักสักตัวเลยเนาะ
ใช่ไม่รู้จักเลยอ่ะ
นี่
ไม่เคยเห็นตัวด้วย
อือฮึ
แสดงว่ามันเป็นซีรีส์ใหม่ตอนใหม่อะไรใหม่แน่ๆเลย
อ่ะฮะด้านหลังก็เป็นชื่อนะคะ
แล้ว ใช่แล้วเราก็ไม่ได้ดู
อ่านให้ดูชื่อหน่อยดิ
อ๋อนี่ให้ดูชื่อ
นี่
แหมแต่ใส่ซองมาซะยาวเลยเราก็แหมนึกว่าสมุดยาวๆ
เออ
เท่ากันเท่ากันเท่ากับของเดิมสมัยก่อน
อือฮึ ก็บอกเดิม
ใช่โอ้นี่อะไรเนี่ย เนงิกันไนท์ ไม่รู้จักทักตัว
<laughs> เบอร์อะไรคะเบอร์ 3เอ้ยเบอร์ 46ไปดู
มา เบอร์ 46 เบอร์ 46 โอ้ยพอกันพอกัน
ไอ้แดงๆข้างหน้านี่
ไอ้แดงข้างหน้าไปเลขเลยไม่ใช่เลขนี่ชื่อ
เออ เนงิกาไน อย่า4เล่มไม่ซ้ำเลย
สี่เล่ม ใช่สี่เล่มยังไม่ซ้ำเลย
ถ้าได้ 12เล่มไม่ซ้ำเลยนี่เราก็ซื้อประมาณ
โอ้ 5 กล่อง
5กล่อง
ใช่บ้าแล้วมันก็ต้องซ้ำกันเองด้วยอ่ะน่าแต่เผื่อคิดแบบแง่ดีแง่ดี
<laughs> เอ้ยแต่รอบนี้เรายังไม่ได้บอกล็อตเลยว่าเราซื้อล็อตวันที่เท่าไหร่
ไหนดูซิรับอยู่ไหนอ๋อดูนี่ก็ได้ จะซื้อวันที่ผลิตเท่าไหร่เนี่ย6 2021 21/06 ทางกล่องเขาเขียนอยู่นี่ง่าย 21/06
อ๋อ นี่นะคะ ซื้อล็อตนี้นะ
อ๋ออันนี้เขาหมดวันหมดอายุมั้งบอกวันหมดอายุ 22/06/22 ปีหน้าปีหน้า โอ้โหแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องระวังนะไม่งั้นงอ
ใช่แต่สมุดมันงอข้างในไงเราก็เลย
อือหือ
ระวัง
เล่มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5
เล่มที่5แล้ว
ได้เบอ
ดูแล้วเนี่ยเบอร์18
ร์18 นะคะ
8 อ่ะดูเองเลยกันดูเองเลยกัน
แบบนี้ อ้าวข้างหลังก็จะเป็นชื่อ
ใช่ ถ่ายข้างหลังไว้
อะไรเนี่ยโมรุเปโกะร่างอิ่ม มีร่างไม่อิ่มด้วย
ไม่รู้เหมือนมาตัวใหม่มั้งเมื่อก่อนอาจจะตัวเล็กๆว่าเหมือนเคยคุ้นๆบางตัวแต่ตอนนี้อาจจะเป็นร่างใหม่ก็เหมือน
อ่าฮะ
up level
หรอ
น่าจะต้องเก่งขึ้นหรือต้องมีเขาเรียกต้องมีผู้ร้ายที่เก่ง
เป็นตัวใหม่ตอนใหม่เลยมั้ง
ใช่ใช่
เราไม่เคยได้ดูเลยอะ
ถูก
โปเกมอนหลังๆ
ไม่เคยดูเลย
เก็บแต่ของเล่นอย่างเดียว
ไอเนี่ย คามุคาเมะคามุคาเมะ เบอร์38
นี่ซ้ำมาไม่ซ้ำเลยนะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำนี่ไง
นี่
คามุคาเมะ
น่ารักอ่ะมันน่ารักดีเนาะ
ตัวละครมันก็ดูน่ารักดีอ่ะมันดู
เออ อะไรนี่คว่ำไว้เหรอ
ติ๊งตอง ความไว้ลมจะได้ไม่พัดด้วยไง
อืมเออเออเออใช่ใช่
สงสารแล้วก็มีชื่อด้วยไงไอเบอร์ไม่เป็นไรหรอกแต่ดูชื่อก็ได้ เบอร์ให้ดูอีกที
อืม
นี่ยังไม่ซ้ำเลยเนี่ยเบอร์23
เย้ นี่23
ดูชื่อหน่อย
ข้างหลังค่ะ
อะไรเนี่ย
คุซุเนะ
คุสุเนะ
อือหือ
ชื่อก็ไม่คุ้นไม่เคยได้ยิน
เออแต่ตัวใหม่มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะ
ตัวมันดูติ๊งตองอ่ะ หน้าตามมันออกดูเด็กๆใช่การ์ตูนเด็กๆมาก
<laughs> มันเป็นการ์ตูนอะการ์ตูนการ์ตูน
ก็เรียกหน้าตาก็เลยทำแบบเด็กๆหน่อย อู้ยังไม่ซ้ำเลยเนี่ยเบอร์30
30
เหมือนก็ทำแยกสีด้วยมั้ง่
นี หันหลังค่ะ
หันหลังหันหลังหันหลังชื่ออะไรเนี่ย อินเทอเลียน
อินเทเลียน อินเทเลียน จึ๊บจึ๊บ ยังไม่ซ้ำนะจ๊ะกี่แบบแล้วเนี่ย7เหรอ
กี่แบบละ7ละ2 4 6 8
8 อ่ะ
8แล้ว8ละ
อีก4อีก4
อันนี้อันที่9ละ
ถ้าไม่ซ้ำเลยเราจะจัดกล่องต่อไป
ใช่อันนี้อะไรเนี่ย เบอร์26อ่านชื่อไม่ออกมองไม่เห็น
<laughs>
EA ซันร่างตัวผู้
ป่ะ
เดี๋ยวนี้มีตั้งชื่อแปลกๆ
อาจจะมีตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างงี้เปล่า
ใส่มีร่างตัวผู้
26
อันนี้ไงดูดิเห็นป่ะ มีร่างตัวผู้ด้วย
อีเอสซันเหรอร่างตัวผู้
อืม
นะใครดูตอนนี้เมนบอกเราหน่อย ถ้าเราจะไปหาดูเราต้องไป
ใช่ จะไปดูตรงไหนอะไรยังไง
ดูตรงไหนเนี่ย search คำว่าอะไรเนี่ย
นี่ไงโปเกมอนอะไรนะโปเกมอน
เอเชียอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เจอนี่ไงเขาเขียนอยู่นี่ไง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เขาเขียนอยู่ข้างหน้า
โปเกมอนเจอนี่
Pokémon Journey
น่าจะเป็นตอนใหม่แหละ
อ่ะฮะ
ได้ซ้ำเลยเบอร์42
เบอร์42
อ๋อมีแล้ว
ซ้ำมาหนึ่งเล่ม
นี่ไงซ้ำหนึ่งเล่ม
เบอร์แรกแหละที่เราเปิดอ่ะ
ใช่ใช่
อือหือ ไม่เป็นไร
โอ้ยถือว่าซ้ำน้อยมากเพิ่งจะซ้ำไปเดียวเอง
ถือว่าโอเคนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราซื้อโอโตริหลังๆก็ไม่ค่อยซ้ำนะ
เขาน่าจะ QC ดีนะคือเหมือนอาจจะแยกๆแบบว่าให้ห่อมันกระจายกระจายกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรียญโปเกมอนอะไรก็ไม่ค่อยซ้ำเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าดีนะ
เอ้า
น่าซื้อน่าซื้อ
46ซ้ำเหมือนกันมีแล้วนี่ไง
46
นี่ไงนี่กันไหน
ซ้ำสองเล่ม
32 เล่ม
มาเล่มสุดท้ายปะ
เล่มสุดท้ายแล้วอันนี้เล่มสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
เราได้มากี่แบบแล้ว9แบบ
อ่ะฮะ สุดท้ายท้ายสุด
สุดท้ายท้ายสุด
เราจะได้เบอร์
อะไร อ้าวเล่มนี้ไม่มีสีชมพูโอ้ยเหมือนยูนิคอร์นเลย
อะไรจ๊ะ
เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์50
50นี่นะคะ
ดูชื่ออ่านไม่ออกมองไม่เห็น
เอาวางความ
อะไรเนี่ย
แกหลอบร่างกาล่าเหรอ
แกวหลอบร่าง
นั่นแหละ
กาล่าแล้วมั้ง
ร่างกาล่า น่ารักดีนะ
ตัวละครใหม่
มีอีกไหม
ไม่มีแล้วครบแล้วนี่ไง 12เล่มหมดแล้ว
หมดแล้ว 12เล่มเราได้ไม่ใช่12 12เล่มเนี่ยแหละ
12 12ห่อ12เล่มเนี่ยได้มา 9 แบบ
12 ห่อเราได้มา 9แบบ
ซ้ำไป3
ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ใช่ก็ถือว่าซ้ำไม่เยอะโอเคยอมรับได้
น่าเก็บอยู่
ยอมรับได้
รูปเล่มก็ทำสีมาน่ารัก
ใช่สีนั่นดีอย่างนี้เราก็ไปเอาของเก่ามาลื้อใส่รวมๆกัน
อือหือ ของเก่าอยู่ไหนอะ
ของเก่าอยู่ในห้องเก็บของแหละไม่รู้อยู่ตรงไหน
อันนี้ถ้าใครแก่แล้วก็หาซองพลาสติกมาใส่ได้นะพลาสติก
ใช่ถ้าเกิดไม่หามาใส่น่ะมันจะงอเหมือนที่ป๊อปมือเคยทำเมื่อก่อนอ่ะซื้อไอ้ซองแก้วเล็กๆอ่ะ
อืม อืมใช่
เหมือนซองการ์ดอ่ะ อ๋อเขามีแบบซองใส่การ์ดจะใส่ได้2เล่มไง
เออใช่ไงก็เหมือนที่เราเคยใส่สองเล่มไงแต่ก่อนอะ
ใช่ดันเข้าไปซ้ายขวา
อือหือแต่ว่าก็ต้องค่อยๆใส่นะเบาๆมือนิดนึง
โอเค ถูกไม่งั้นเดี๋ยวมันงอ
อืมจริงหนังสือมันไม่ได้เอ้ยสมุดมันไม่ได้หนาอืมใช่
มันบางไง ก็มันเล่มนิดเดียวก็ทำเป็นแผ่นบางๆเนี่ยถ้าเกิดมันหนาเกินมันก็จะดูไม่สมส่วนกับสมุดไง
ใช
เนี่ยบางแค่นี้เอง
่ นะแต่ภาพ่ข้างในมันก็น่ารักนะ
นี ใช่ก็เป็นตามตัวละครนี่ไงชอบตัวไหนก็รูปข้างในก็นั่นหมด
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใช้อะไรนะจดเบอร์โทรศัพท์จำได้ไหมสมัยก่อนเขาจะฮิตมีสมุดเล่มเล็กๆก็จดเบอร์โทรศัพท์
สมุดเล่มเล็กจอโทรศัพท์มันก็ใหญ่กว่านี้นะ อันนี้
<laughs>
โอ้โหถ้ารุ่นนี้คงไม่ได้นะถ้าเกิดเจอแต่คงต้องอย่างเงี้ย จำไม่ได้ว่ารุ่นอะไร
ระยะสายตาบ่งบอกอายุมาก
ระยะสายตา ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราไปดีกว่าไปหาอื่นมานั่นต่อ
นี่ใครนะแฟนโปเกมอนก็ไปตามเก็บกันได้นะคะสวยอยู่แล้วก็
นี่ สวยสวย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยซ้ำไงน่าเก็บอยู่
อ๋อหมายถึงออกมันไม่ค่อยซ้ำก็ซื้อได้อยู่
แค่60แบบเอง60 แบบเขาก็บอกมานะข้างหลังกล่องว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่แต่เขามีแบบตัวพิเศษด้วยนะไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครไปแลกกับเพื่อนก็เช็คตามนี้ได้เลยเนาะ
มีให้ลุ้นมีให้ลุ้น ใช่ทำเช็คดิมันมีเบอร์บอก มีเบอร์บอกก็บอกตามเบอร์ได้
เออใช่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 
ไม่ต้องดูรูปก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดูรูปทีหลัง
ตามนั้น
ถ้าไม่มีเขาเรียกกันถ้าไม่มีเบอร์เนี่ยก็ต้องจำชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดีกว่า
ใช่ ก็อย่าลืม
กดติดตามไว้เพราะว่าคลิปหน้าเราลงอะไรจะได้มาดูได้เลยไม่เสียเวลาโอ้ยงงไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
ใช่ <laughs> บ๊ายบาย